ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ราคา 69 บาทเท่านั้นทุกคน ดูเท่านั้นเลย
โอ้
เราจะมาฟูดกันทุกคน
ติดคอวะนะ
ตีนไก่กัน เปื่อยมาก สวัสดีค่ะ อยู่กับครีมแล้วก็ช่องอย่าห้ามเรานะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊หนาพาศพก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ราคา 69 บาทเท่านั้นทุกคน เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนกว่าของจะหมดเลยนะทุกคน มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นน่อง ปีกปลาย ข้อเลือด คอกึ๋นตีน แล้วก็เกี๊ยวผักนี่ก็มีทั้งถั่วงอกมะระแล้วก็โหระพาสามารถเติมได้ไม่อั้นเพียงแค่
โอ้โห
69 บาท
โอ้โห
เราไปกินกันเลย
โอ้ในเราตักเป็นน่อง
อืม
อืม
ชอบ
เรียกว่าไม่อั้นเลย
แบบปี อืม
นะ
อ๋อ
อือหือ
อืม สุดยอด
ลูกเส้นดีมาก
อืม ดูเท่านั้นเลย
โอ้
เราจะมาซูดกันทุกคน
ติดคอวะนะ
อืม ปีกบนทุกคน
ใช้เปล่าปีกตายเปล่า
ได้ปีกบาน เขามีนี้ให้
ตาย
คลายกระดูก
ที่ถุยไง
เปื่อยกำลังดี มา ชิม ตีนไก่กัน เปื่อยมาก
อืม ตุ๋นมาดีเวอร์
คือตีนไก่เนี่ยเป็นของชอบของหนูเลย
อืม ของน้องเส้นเล็กของพี่บะหมี่ อืม รู้สึกดีมากเลยบะหมี่อ่ะ อืม ว้า อร่อยมาก
โอเคนะคะ ทุกคนเราก็กินหมดเป็นชามแรกแล้วนะคะ แล้วก็สามารถไปเติมได้เติมเส้นเติมไก่ได้หมด ตักแค่พอทานก็พอนะคะ ทุกคน
ได้มันเติมได้เรื่อยๆไง
ใช่ก็เติมได้เรื่อยๆก็ ตักแค่พอทานแค่นี้ก็พอ
อืมใช่
สามารถเติมแบบเป็น10 รอบ20 รอบก็ได้เลย
ใช่ใช่
ใช่
อ่ะไปเราไปเติมกันอีกรอบดีกว่า
ไป เอาเส้นนิดเดียวนะคะ
มาสั่งเส้นหมี่คราวนี้
ใช่
ชอบมากน่องเนี่ย คือทุกรอบต้องมี
ใช่ เราต้องมี ตีนด้วย
นะตอนนั้นก็มีอย่างอื่นนะเนี่ย
อันนี้เป็นคอไก่
คอ ปีกอันเนี้ย
อันนี้เป็นปีก
ไม่เกิด
นี่กึ่งเลือด
เลือด
แล้วคอไก่
คอ นะพวกเกี๊ยวพวกผักเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
อืม อืมเกี๊ยวคือกรอบมาก
เราต้องทำแบบ ASMR
แล้วก็โอ้โหไม่ได้ยินเลยเลย ไหนอะไรอะเส้นหมี่ โอ้โหนี่เส้นหมี่นะ
อืม อืม ลวกเส้นหมี่ได้นุ่มมาก อืม
นี่นะ รอบนี้มาม่านะ แหมหลากหลายเส้นเหลือเกินสองพี่น้องคู่นี้ อืม ซุป ซุปเข้มข้นดีอะชอบ โอเคหมดละ
กินหมดเป็นชามที่สองแล้วอิ่มมาก อิ่มแบบมากๆ แค่ราคา 69 บาทคือคุ้มมากๆเลย พิกัดก็คือเข้าซอยพันท้ายมาเลยแยกอัสสัมชัญมาแค่นิดเดียวก็ถึงเลยอยู่ทางซ้ายมือนะคะ อยู่ข้างๆนายดีช็อปนะคะ
นะเนี่ย
อ๋อ ใช่ค่ะดีช็อป
ใช่ใช่ ไปเจอป้าป้าน่ารักมาก69 บาท เย้เขาเรียกว่าเติมได้ไม่อั้นเลยนะป้า
ทั้งเส้นทั้งไก่เติมได้ไม่อั้นเลยจ้า
โอ้โหสุดยอดมาก
ตักใส่ถุงกลับบ้านคือเราให้ถุงเปล่าหนึ่งใบจ้าตักไก่ได้หมดทุกอย่างเลย เส้นน้ำผักเราแยกให้หมดเลยจ้ะ
ถือว่าคุ้มมากๆเพียงราคา 69 บาท
69 บาทจ้า
แล้วของแบบ มีเยอะสุดๆเนี่ยดูดิเปิดแต่เท่าไหร่นะป้า
7 โมงกว่าๆก็กินได้แล้วจ้ะ
7 โมงกว่ากินได้แล้วครับผม
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอย่าห้ามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย